สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ซีรีส์ Sheep Show สวัสดีรอบสุดท้ายนะครับผมครูโบครับวันนี้รับหน้าที่พาทุกท่านไปรู้จักกับเหล่าเด็กนักเรียนแกะใน ซีนเนอรี่ School แห่งนี้และที่นี่เป็นโรงเรียนสอนแกะที่แรกที่เดียวในประเทศไทยครับนักเรียนแกะตัวแรกเขาเป็นประธานนักเรียนของเราขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับท่านประธานแพนด้า แพนด้า ก่อนครับก่อนก่อนหนึ่งสองสามฮึบ ฮึบเอาฮึบฮึบเออเอาล่ะมาละท่านประธานของเรามาเต้นแก้ไขอย่างทำกันเลยทีเดียวว่าจุ๊บจุ๊บไอ้จุ๊บจุ๊บเออเอออีกนิดนึงอีกนิดนึงเอาถึงแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ พอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แพนด้าเป็นแกะสายพันธุ์ไทยคลอริเดลซึ่งเดอะซีนเนอรี่วินเทจฟาร์มของเราได้ประสบความสำเร็จในการเพาะพันธุ์แกะสายพันธุ์ใหม่ขึ้นมารวมถึงนักแสดงของเราทุกตัวในวันนี้เป็นแกะสายพันธุ์ไทยคลอริเดลครับนักเรียนแกะตัวต่อไปเป็นเด็กนักเรียนที่น่ารักเรียบร้อยนิสัยดีแถมเรียนเก่งด้วยพบกับน้องเลยครับน้องลุลา เดี๋ยวบนอัฒจันทร์นะขออนุญาตขยับชิดกันนิดนึงนะครับ ขยับชิดกันนิดนึงนะขอบพระคุณมากนะครับผมเวลาท่านอื่นท่านใหม่เข้ามาจะได้ไม่ต้องเดินเบียดเราเดินขวางหน้าเราให้เสียอรรถรสในการรับชมนะครับเอ้าสวัสดีครับครูบิว
ค่ะ
กินข้าวอย่างอ้วน ครูบิวครับครูผู้ฝึกสอนนักเรียนแก่ของเรามาพร้อมกับลุลาคนสวยวันนี้อยากจะโชว์อะไรทุกท่านได้ชมกัน
รอบสุดท้ายเอาคณิตศาสตร์เลยค่ะ
คณิตศาสตร์
ค่ะ
โอ้โหจะโชว์ยังไงครับบวกลบคูณหารครับ
บวกเลขค่ะ
น้องอยู่ชั้นอะไร
อนุบาลสอง
อนุบาลสองมีเพื่อนไหมฮะอนุบาลสองมีเพื่อนไหม มีไหมอ๋อ ด้านนี้อนุบาลสองเคยเจอลุลาในห้องไหมลูก เคยเคยเด้อนะครับผมแสดงว่านอนใกล้กันนอนใกล้กันเลย หาโจทย์เลขก่อนขอเลขสองตัว สี่ตกลงสี่หรือวันเอาหนึ่งหนึ่งกับสี่นะหนึ่งกับสี่นะหนึ่งกับสี่ โอเคหนึ่งกับสี่ด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้ขอสองตัวได้ไหมครับ สองกับ สองกับสามครับสิบสี่บวกยี่สิบสาม อ้าว หนึ่งสองสามสี่เลยงั้นน่ะ เอามา ไหนไหนไหนลุลา เดี๋ยวให้ครูบิวอธิบายโจทย์เลขให้ลุลาเข้าใจนะครับและเมื่อลุลาเข้าใจแล้วจะให้ครูบิวมาข้ามคำตอบด้านหลังซึ่ง
ไม่ใช่
ฮะ
ให้ลุลาไปคาบเอง
เมื่อกี้เมื่อกี้บอกว่าอะไร
ให้ครูบิวไปคาบ
โอ้ยพูดผิดใครให้ครูบิวมาแย่งลุลาข้ามแล้วครับอ่าเชิญเชิญด้านในได้ฮะ
ตัวเลขก็ไม่ได้เลี้ยงให้
ไม่เรียกนะครับ
กินใหญ่เลยเนี่ย
ทดสอบสายตาน้องนะครับครูบิวทดสอบสายตา
ตาลายค่ะครูโบ
เอาละพร้อมแล้วลุยเลย เขาว่ากันว่านะครับแกะเนี่ยเป็นสัตว์ความจำสั้นนะครับบางครั้งสั้นถึงขนาดที่ว่า ลุลาเดินเอ้ยครูบิวอธิบายอยู่อยู่ดีๆนะลุลาเดินสะดุดต้นหญ้าไปลืมโจทย์เลขเลยนะครับเอาล่ะและคำตอบตัวแรกที่ลุลาเข้าคือฮะ
ครูโบ ลืมโจทย์ค่ะ
ทุย อะไรมันจะลืมง่ายขนาดนั้น
ครูโบทักไง
อ๋อทักเหรอขอโทษโอ้ผิดเฉยเลยนะอ่า ด้านในว่างอยู่นะครับด้านในว่างอยู่ขยับได้
อืม
ครับผมคำตอบตัวแรกคือเลขเจ็ดถูกต้อง อ๋อ เก่งมากเลยรู้ละคำตอบตัวแรกไปแล้วคำตอบตัวที่ ไม่ใช่เปล่า สิบสอง สิบสี่บวกยี่สิบสามคำตอบคือสามสิบเจ็ดถูกต้อง เก่งมากเลยรู้ละ อืมกินอะไรถึงได้เก่งขนาดนี้ครับ
ต้องกินอาหารเม็ดค่ะครูโบ
กินอาหารเม็ดเหรอครับผมไม่ทำมาจากอะไรครับ
ใช่ค่ะ ธัญพืช
โอ้กินธัญพืชกินของที่ดีมีประโยชน์เองเด็กๆต้องกินของที่ดีมีประโยชน์นะจะได้เก่งเหมือนลุลา <laughs> เก่งแบบบวกเลขได้ด้วยอ่ะเดี๋ยวให้ลุลาไปพักผ่อนก่อนครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งให้ลุลา
เดินตามมันเดิน
นักเรียนตัวต่อไป เป็นนักเรียนที่ชอบโดดรั้วโดดกำแพงหนีเที่ยวครับเป็นตัวแสบประจำซีนรีสคูลนะล่าสุดเนี่ยตอนบ่ายๆอากาศร้อนๆมาเจ้าตัวแสบของเราพานักเรียนเป็ด สองสามตัวไปเที่ยวที่ลำธารด้านหลังไม่รู้ว่าตอนนี้นักเรียนเป็ดของเราลอยตุ๊บป่องไปตามแม่น้ำลำภาชีถึงตลาดโอ๊ะป่อยหรือยังก็ไม่รู้นะอ่าเอ้า
ปล่อยนะ
พูดถึงก็มาวันนี้เลยเดี๋ยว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 แนะนำตัวท่านผู้ชมก่อน
พรุ่งนี้เช้าพรุ่งนี้เช้า เป็ดมาแล้ว
แนะนำตัวท่านผู้ชมก่อนแก๊งดักครับเป็ดพันธุ์มะลาที่บินตรงมาจากประเทศอังกฤษนะครับเพิ่งมาถึงไทย ยังไม่รู้จักเครื่องพะโล้กับหม้ออบแรงดัน ไปเลยเข้าโรงเรียน ดีแล้ววันนี้เป็นพระด้วยนะอ่ะมาพบกับลูกพี่เขาเลยดีกว่าครับ Texas Bad Boy
ฮะ
Come on
อืม
วันนี้ออกจากตัวนี้เลย ทะเลาะกันทั้งวันเนี่ยเป็นอะไรกันนะครับคุณบิว
ค่ะ
ทะเลาะกันทั้งวันเลย
ชอบหนีเที่ยวค่ะครูโบ
โอ้ก็เลยทะเลาะกัน
ใช่วิ่งไล่จับค่ะ
มีไล่จับกันทั้งวันเลยนะเจ้าตัวนี้เป็นตัวแสบประจำซีนรีสคูลนะ โรงเรียนเนี่ยรู้ทั้งรู้ว่าแกะเนี่ยเขาเป็นสัตว์สายตาสั้นก็ยังไม่ยอมแก้ไขไม่ยอมจัดการนะครับปล่อยให้เจ้าเท็กซัสเนี่ยโดด ข้ามรั้วออกไปเที่ยวข้างนอก จนแบบอืมคิดว่าสนามเด็กเล่นอ่ะนี่วันนี้จะขอเสนอวิธีจัดการเจ้าเท็กซัสครับแค่ทำเป็นรั้วทึบๆแบบเนี้ย แกะเขาสายตาสั้นใช่ไหมเจอรั้วทึบแบบนี้ต้องคิดว่าเป็นกำแพงแล้วก็ไม่กล้าโดด
ลองได้ไหมคะ
ว้าได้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  ถ้าเลยไปฝากรับด้วยนะฮะ เฮ้ยเจ้า
พังเลยคุณโบ
อบตไหนครับ นี่ ไม่เป็นไร มันก็เอ่อถ้า เปลี่ยนรั้วใหม่ดีกว่าอ่าเปลี่ยนรั้วใหม่ตัวเตี้ยๆขาสั้นๆงี้ถ้าทำเป็นรั้วสูงๆคิดว่า น่าจะไม่กล้าโดดครับคุณบิว ฝากรับด้วยนะฮะ เอายังคุณบิว เอายังเอายัง
คุณโบ
นี่แหละฮะ
คิดว่าอยู่ไหมคะ
เอาอยู่สิครับคุณบิว
ลองเลยนะ
ลองได้เลยพร้อมแล้วมา เฮ้ย เฮ้ย ฮะ
ไม่รู้มันไปดีดตัวไหนมา
ดีดมันเลี้ยวแรงดีจังวะคุณบิว ไม่ได้ไม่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 ได้ใครไม่ได้ใครชอบโดดนะใช่ไหม
ค่ะ
ได้ได้ได้ชอบโดดทีครับเอาโดดขึ้นไป
ไอ้มีไฟแล้วเนี่ย
ผลแกะเป็นมือเป็นสำลีเจอไฟเข้าไปอะไรมันจะเกิดขึ้นรับรองว่าไล่เป็นแกะบาร์บีคิว แน่จริงโดดข้ามไปเลย อ่าแน่จริงโดดข้ามมา
ถ่ายรูปทันไหมคะ
มันจะมาถ่ายรูปถ่ายอะไรแล้ว
ก็โดดแล้วไง
ผู้หญิงบอกกดรัวเลยปัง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 เมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวให้เวลาลบรูปก่อนได้นะ คุณบิวสรุปกลัว
ไม่ได้กลัว
กลัว
ไม่กลัว
แล้วทำไมไม่โดดเมื่อกี้เนี่ย
อยากได้กำลังใจค่ะ
โอ้ยแถมไปหน่อยอ่ะขอเสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจให้เทพเลย โอ้ย อีกรอบหนึ่งเออ อีกรอบไหม
แล้ว
อ๋อพอแล้ว
เก่งเก่งเก่ง
นี่ก็โดดสนุกเลย มีกลิ่นไหม
เฮ้ยไปไหม
ดำไหม ไหมไหมฮะ
ไม่ไหมคะ ไม่นานไม่
เอาเราเราเรามาจับมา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 เรามาจับมาเราจับมา มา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 เรามาจับลูกมา เออ เออเปียกไหมครับ สัตว์น้อยเรามาจับไหม ฮะ อ่ะอยากจับมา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  อยากจับไหม ยี่สิบบาทนะ จับละยี่สิบนะเอายี่สิบแล้วเนี่ย ก็เถอะ เอาให้ตรงคำถามลูกขนเปียกไหม ตรงไหมไหม
ขนแห้ง
ขนแห้งแล้วขนไหม้ไฟไหม
ไม่
เอาไหม้หรือไม่ไหม้ ไม่ไหม้นะอ่านี่นะฮะขนไม่เปียกไม่พรมน้ำไม่ไหม้ด้วยนะเอาละขอบคุณค่ะกลับไปนั่งที่ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวตอนโชว์จบมาให้อาหารแกะด้วยนะ โอเคอ่ะเดี๋ยวคืนก่อนเมื่อกี้ดึงมาจากไหนวะ จัดการไม่ไหวแล้วครับทำไงดี
ตัดขนเลยค่ะ
ตัดขนเลยดีไหมคะสาวน้อย ดีไหมตัดขนเลยดีไหมไม่ดีเหรอเดี๋ยวอายเพื่อนเนาะเออเดี๋ยวอายเพื่อน
สองสามเดือนเดี๋ยวงอกใหม่
สองสามเดือนงอกใหม่
หกเดือนนี้หล่อกว่านี้อีกค่ะ
ตัดขนแล้วหล่อกว่าเดิมรีบพาไปเลยดีกว่าครับผมขอเสียงปรบมืออีกครั้งให้เท็กซัส ในที่สุดเราก็จัดการเจ้าเท็กซัสจอมแสบได้สักทีนะครับ พบกับนักเรียนคนต่อไปกันเลย เขาเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนนะมากันหลายตัวแล้วก็มาจากหลากหลายประเทศทั่วโลก เราตั้งชื่อเจ้าแก๊งนี้ว่าแก๊งพี่บิ๊กแห่ง Scenery School จะหน้าตาหล่อเหลาขนาดไหนพบกับแก๊งพี่บิ๊กได้เลยครับ
สำหรับแท่นโพเดียมที่ท่านเห็นอยู่ด้านหน้านี้ เป็นจุดโชว์ตัวของดาวเด่นประจำฟาร์มของเรากับแกะพ่อพันธุ์ที่หาชมได้ยาก ซึ่ง The Scenery Vintage Farm ได้คัดสรรจากต่างประเทศทั่วโลก พร้อมพบกับพวกเขาหรือยังคะ ขอเสียงปรบมือให้กับดาวเด่น
โอ้ตัวใหญ่เลยอ่ะ
หมีตัวนี้ถือว่าหายากมากที่สุดในโลกตัวหนึ่งค่ะ เพราะจากประชากรแกะที่มากถึง
กระลอกละ
สี่สิบ ล้านตัวในประเทศนิวซีแลนด์นั้น มีแบล็กรอมนี่ที่มีขนและใบหน้าสีดำอยู่เพียงห้าหมื่น
บักสลมมี่
ตัว และหนึ่งในนั้นก็มายืนเด่นเป็นสง่าที่ Scenery Podium ตรงนี้แล้วค่ะ ซัฟโฟก
นี่ออกเทาๆนะ
สำหรับคุณหนูที่เคยดูการ์ตูนเรื่อง
แซฟโฟก
Shaun the Sheep
แซฟโฟก
นี่คือดาราสุดฮอตที่ส่งตรงมาจากประเทศอังกฤษ มีใบหน้าและขาเป็นสีดำแต่มีขนสีขาวแน่น ที่สำคัญขึ้นชื่อว่าเป็นแกะพันธุ์เนื้อที่อร่อยที่สุดในโลก
โอ้
บอนจากประเทศออสเตรเลีย
บอล บอลไง
มีใบหน้าขาวและจมูกใหญ่เป็นสันนูน ขนฟูสีขาวมีความหนานุ่มและยังมีเนื้อคุณภาพดีอีกด้วยค่ะ
ออสเตรเลีย
ไทยคอริเดล แกะตัวอ้วนขนฟูขาวตัวนี้เป็นความภาคภูมิใจของพวกเราชาว
คนไทยนะ
The Scenery Vintage Farm
อืม
ที่สามารถผสมแกะสายพันธุ์นี้ขึ้นได้เอง ถึงแม้ตัวใหญ่แต่สามารถทนกับสภาพอากาศบ้านเราได้ดี
แล้วหน้าแหลม
และเป็นพันธุ์ที่รอต้อนรับทุกท่านอยู่ที่ที่เลี้ยงแกะของเราในตอนนี้ค่ะ
พม่าออกพม่า
คาทาดิน เดิมเป็นแกะสายพันธุ์พื้นเมืองของประเทศสหรัฐอเมริกา แต่มาแพร่หลายในทวีปเอเชีย โดยเฉพาะประเทศเมียนมาหรือพม่า เพราะสามารถทนต่อสภาพอากาศร้อนชื้น และมีอายุยืนค่ะ ในฟาร์มทั่วไปของไทยมักนิยมเลี้ยงแกะสายพันธุ์นี้กันค่ะ
ได้เห็นหน้าตาของเหล่าแก๊งพี่บิ๊กของเราไปแล้วนะครับ อันดับต่อไปจะพาทุกท่านไปชมการตัดขนแกะ ซึ่งเดอะซีนเนอรี่วินเทจฟาร์มของเราเป็นเจ้าแรกในประเทศไทย และเป็นที่แรกใน
โอ้โหมีเครื่องอะ
Southeast Asia ที่ใช้การตัดขนแกะวิธีนี้ จะมีท่วงท่าวิธีการมีประวัติความเป็นมายังไงเชิญทุกท่านรับชมได้เลยครับ
และที่ทุกท่านจะได้รับชมต่อไปนี้ คือการสาธิตการตัดขนแกะของ The Scenery Vintage Farm ด้วยโบเวนเทคนิค คิดค้นโดยคุณกอดฟรีย์โบเวนผู้ก่อตั้งอัโกโด แหล่งท่องเที่ยวสไตล์ฟาร์มในประเทศนิวซีแลนด์
อืม
ซึ่งเป็นเทคนิคการผสานการวางมือ ตำแหน่งการวางเท้า การกดและดึงหนังแกะที่สอดประสานกัน เพื่อให้ได้คุณภาพขนแกะที่สม่ำเสมอ และทุกท่วงท่าจะไม่ทำให้แกะได้รับการบาดเจ็บค่ะ เราได้รับการฝึกสอนวิธีการตัดขนแกะแบบโบเวนเทคนิคนี้ จากครูฝึกประเทศนิวซีแลนด์อย่างละเอียดครบทุกขั้นตอน
อืม
ทำให้ The Scenery Vintage Farm เป็นฟาร์มแห่งแรกในประเทศไทย และในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่สามารถตัดขนแกะด้วยวิธีนี้ได้ตั้งแต่ปี
<laughs>
พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และได้ฝึกฝนครูฝึกมาแล้วร่วมกว่ารุ่น การสาธิตครั้งนี้เราจะใช้มือเปล่าจำลองการตัดขนนะคะ
โอ้
อันดับแรกคือการจัดท่านั่งที่ปลอดภัยและทำให้แกะผ่อนคลายมากที่สุด
นั่งเลย ก็นั่งเลย
ให้สังเกตการยืนล็อกของครูตรึกโดยมีขาทั้งสองข้างแนบลำตัวแกะและล็อกบริเวณหลัง ท่านี้จะเป็นการล็อกที่ก้นกบซึ่งเชื่อมต่ออวัยวะต่างๆ ทำให้แกะอยู่นิ่ง ลองสังเกตขาของแกะที่เด้งยืดเหยียดตรงได้โดยอัตโนมัติเมื่อเรากดที่สัมผัสในขณะที่อยู่ท่าล็อกนั่งนี้ค่ะ
อืม อืม อืม
สามจุดสำคัญที่ต้องระวังให้มากที่สุดในการตัดขนนั่นคือ หนึ่ง ใบหู เพราะมีการสะบัดไปมาอยู่เสมอ สอง อวัยวะเพศ ซึ่งเป็นส่วนที่เชื่อมต่อกับเส้นเลือดต่างๆ และ สาม เต้านม ซึ่งหากเป็นเพศเมีย การตัดขนที่กระทบโดนเต้านมจะเป็นผลต่อการให้นมลูกแกะได้ค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการตัดขนแกะเป็นอุปกรณ์ตัดขนแกะโดยเฉพาะที่มีใบมีดสี่ใบและหวีรอง สิบสาม ซี่ และในการตัดขนจริง ผู้ตัดขนควรใส่เสื้อที่ไม่ติดขน กางเกงยีนอย่างหนาพิเศษ และรองเท้ามอกกาซีนกันลื่นที่ทำจากหนังสัตว์โดยเฉพาะค่ะ
อืม
สำหรับท่วงท่าในการตัดขนนั้นเริ่มจากการตัดขนบริเวณหน้าท้อง และขนบริเวณด้านในขาทั้งสองข้าง
จำลองเฉยๆ
รวมไปถึงขนบริเวณก้นและสะโพกด้านล่าง ซึ่งขนบริเวณนี้เป็นที่สะสมเชื้อโรคมากที่สุดของแกะ ถัดมาคือการจับหันด้านข้าง และเริ่มตัดขนบริเวณด้านข้าง จากนั้นจะจัดแต่งทรงผม แล้วจึงจับล็อกหันข้างเพื่อตัดขนใต้ลำคอ สังเกตการจับใบหูแกะในระหว่างการตัดขนแกะไปพร้อมกันด้วยนะคะ ครูตรึกจะทำการล็อกข้อศอก จับขาของแกะเพื่อตัดขนจากด้านล่างสู่ด้านบนต้นคอ และแกะจะถูกพลิกตัวไปเรื่อยๆ ขั้นตอนสุดท้ายคือการจับคอแกะไปไว้ด้านหลังขาของผู้ตัดขนแกะ และล็อกด้วยเข่าทั้งสองข้าง แล้วจึงทำการตัดขนที่เหลือทั้งหมด
อืม
ซึ่งการล็อกท่านี้จะไม่ทำให้แกะได้รับการบาดเจ็บ เพราะผิวหนังแกะมีความยืดหยุ่นสูงมาก และการนั่งแบบล็อกที่ก้นกบของแกะนี้ยังคงต้องปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอค่ะ และเพียงเท่านี้แกะก็จะสบายตัว เหมาะกับอากาศร้อนชื้นบ้านเรา ที่สำคัญขนแกะนั้นจะงอกมาใหม่ภายใน สาม เดือน ด้วยขนที่คุณภาพเงางามกว่าเดิมค่ะ
เอาละค่ะชมการสาธิตไปแล้วคราวนี้เรามาดูตัดจริงกันบ้าง เห็นท่วงท่าการสาธิตยังไงตัดจริงใช้ท่วงท่าเดียวกันเป๊ะนะคะ นั่นคือก่อนตัดทุกครั้งทุกตัวต้องจับแกะมานั่งท่านี้ก่อน ไม่ต้องกังวลนะคะ น้องไม่อึดอัดไม่เป็นการทรมาน แกะทุกตัวค่ะจะมีเส้นตรงบั้นท้ายเมื่อนั่งถูกเส้นจะรู้สึกสบายแล้วก็ผ่อนคลายทันที แบตเตอรี่ที่ใช้ตัดก็เป็นแบตเตอรี่ที่ใช้ตัดขนแกะโดยเฉพาะใบมีดคมมากคมเหมือนใบมีดโกนที่คุณผู้ชายใช้โกนหนวดเลย มีใบมีดมากถึงสี่เล่มหวีรองสิบสามซี่คนตัดถ้าไม่มีความชำนาญกดดึงหนังแกะไม่ตึงทำให้เกิดบาดแผลแน่นอนครูไก่ของเราได้เป็นคนแรกๆของประเทศไทยนะคะ ที่ตัดขนแกะได้แบบนี้ ที่ได้เป็นคนแรกๆของประเทศไทยได้ เพราะว่ามีคุณครูผู้ชำนาญการบินตรงจากนิวซีแลนด์มาถ่ายทอดให้ท่วงท่าเหล่านี้เขาเรียกว่าตัดในสไตล์เทคนิคโบเวนและคนที่คิดท่วงท่าการตัดนั่นก็คือคุณกอตฟี่โบเวนคุณกอตฟี่โบเวนเจ้าของฟาร์มแกะอยู่ที่ประเทศนิวซีแลนด์เป็นคนคิดท่วงท่าการตัดนี้ขึ้นมาค่ะ หมดไหมคะ อันนี้คือตัวที่เราตัดค้างไว้นะคะ เราจะตัดออกให้หมดเลยนะ ขนแกะตัดแล้วไปทำอะไร หลายท่านสงสัยใช่ไหมคะ ที่ต่างประเทศนิยมนำไปทำเป็นเครื่องนุ่งห่มค่ะซินเนอรี่เราได้นำมาถักทอเป็นผ้าพันคอทอจากขนแกะย้อมด้วยสีของเปลือกไม้ อีกหนึ่งอย่างที่ต่างประเทศนิยมนำไปทำเป็นไม้ปัดขนแกะ ปัดแล้วก็จะจับฝุ่นดักฝุ่นซักทำความสะอาดได้ ยิ่งซักยิ่งฟูใช้นานใช้ทนกว่าไม้ปัดขนไก่เยอะเลย และที่คุณบิวพูดมาทั้งหมดเรามีจำหน่ายด้านในช็อปข้างๆตรงนี้เลยค่ะ อีกหนึ่งอย่างนะคะซินเนอรี่เราได้นำมาทำเป็นเซต ดี ไอ วาย ค่ะ เป็นเซตอย่างนี้เลย นี่คือขนที่เราตัดออกไปแล้ว เรามาทำเป็นเซตนี้พอติดเสร็จแล้วก็จะได้เป็นตัวนี้ค่ะ เป็นแกะคอโยงนะคะ ไปตั้งหน้ารถได้ หรือว่าให้เด็กๆทำการฝึกสมาธิให้น้องด้วยนะคะ สามารถซื้อในช็อปตรงนี้เช่นเดียวกันค่ะ สังเกตมือครูไก่ให้ดีๆนะคะ ต้องคอยดึงเนื้อหนังแกะให้ตึงอยู่ตลอดเวลา ไม่เช่นนั้นเนี้ยหนังแกะอาจจะไปติดกับแบตเตอรี่ทำให้เกิดบาดแผลได้ แต่ว่าทุกท่านไม่ต้องกังวลไปนะคะ เรามีสัตวบาลคอยดูแลอยู่ค่ะ โอ้หมดตัวแล้วนะคะ สบายตัวแล้ววันนี้ ตัดไปแล้วอีกหกเดือนเดี๋ยวมาเจอกันใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ โอเค โอ้ยหลับไปแล้วมั้งคุณครู หลับยังคะ ยังเนาะ ยังอยู่ดีนะคะ และเนี่ยค่ะขนที่ตัดออกมาแล้วจะมีความนุ่มแล้วก็ฟูมากๆ เมื่อสักครู่ที่เห็นครูบิวนำน้องเท็กซัสมาเล่นแอคกระโดดของไฟหลายท่านคงวิตกกังวลใช่ไหมคะว่าถ้าน้องเท็กซัสของเราผ้าปิดผิวขึ้นมาเนี่ยขนไปโดนไฟลุกไหม้ทั้งตัวเนี่ยจะเกิดอันตรายไหมขออนุญาตเสนอเชิญน้องเท็กซัสกระโดดลงไฟค่ะ โอเค ลาท่านผู้ชมกันเลยค่ะ เออขอเสียงปรบมือให้เขากันหน่อยค่ะ